เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ ตำบลกุดจิกนะครับ ครอบครัวศรีบัวหลวงนะครับ ต้องการร่วมเป็นกำลังใจมอบความช่วยเหลือนะครับ ติดต่อไปได้ที่เบอร์ 099-4761556 นายณัฐวุฒิ คาดสูงเนินครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กุดจิก อำเภอนะครับกล่าวให้กำลังใจผู้ประสบ
ครับก็ให้กำลังใจคุณตาคุณยาย
ภัยเนาะ
นะครับเพราะว่าไฟไหม้นี่ใครก็ไม่อยากให้เกิด พอมันเกิดแล้วเราก็ต้องมาช่วยกัน นะครับ วันนี้ก็นำคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนิน นะครับ มาช่วยให้กำลังใจคุณตานะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณทางท่านกำนันท่านนายก ในวันที่เกิดเหตุก็ได้นำทีมงานมาช่วย ดับไฟให้นะครับ แล้วก็ เอาพี่น้องเอาเต็นท์เอาอะไรมาอำนวยความสะดวกในการ อยู่นะครับ หลังจากนี้ก็จะท่านนายกก็จะได้ช่วยเหลือ คุณตาตามระเบียบของทางราชการต่อไป นะครับโอเคครับขอให้กำลังใจนะครับคุณตาครับ
ครับขอบคุณมากๆ
แข็งแรงอยู่ชีวิตยังอยู่
ครับ
ไม่ต้องกลัวสร้างใหม่ได้สู้ต่อไป
สู้ต่อไปครับ ครับ
นายณัฐวุฒิ คาดสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กุดจิกกำนันสมบัติถีสูงเนินกำนันตำบลกุดจิกนะครับ ก็พาท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจในอำเภอสูงเนินนะครับ ดูบ้านที่ถูกไฟไหม้นะครับ ครอบครัวศรีบัวหลวง ที่ตำบลกุดจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ต่อสู้ไปนะครับ ไฟไหม้เราก็สร้างใหม่ได้นะครับ ชีวิตเรายังอยู่นะครับ สิ่งสำคัญคือกำลังแรงใจนะครับ ท่านต้องการร่วมช่วยเหลือก็ติดต่อไปได้ที่ท่านนายก ณัฐวุฒิ คาดสูงเนินนั่นเองนะครับ
ไฟฟ้าลัดวงจร
เป็นเขาใช้จะใช้คำว่าไฟฟ้าลัดวงจรค่ะไม่มั่นใจคือมันเกิดจากการช็อตแล้วเกิดการมันละลายแล้วเกิดประกายไฟตกใส่กระดาษใส่พลาสติกเพราะตรงนี้เป็นห้องทำงานมีคอมพิวเตอร์ PC มีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วทีนี้พอมันเกาะตรงนั้นพอเชื้อเพลิงมันเกาะแล้วเนี่ย คือมันน่าจะขึ้นเลยเพราะว่าทั้งบ้านทั้งหลังเนี่ยค่ะเมื่อต้นปีที่แล้วเปลี่ยนสายไฟยกทั้งหลังเลยแล้วก็ติด safety card เปลี่ยนตู้คอน sumer ใหม่ทั้งหมดเลย
ไม่ทำงาน
คือมันน่าจะทำงาน
มันมาจากสาย
แต่ว่ามันเกิดประกาย
มันติดไปแล้ว
มาจาก
ไฟที่มันไป
สายมันร้อนแล้วมันหยดใส่
ใช่ค่ะ
ปกติพวก safety cut มามันช็อตตัดปั๊บเลยนะ
คือมันไม่ได้มาจากสายใหญ่ค่ะมันเป็นต่อสายปลั๊กพ่วงมาถ้ามัน
มีปลั๊กพ่วงที่เสียบไว้ แต่มันเป็นร้อนมัน มันมาจากสายมันร้อนมันเป็นยางหยดใส่กระดาษ
เอาตรงนู้นแหละตรงนู้นก็เลยตรงนี้จะเห็นชัดนะครับไม่เป็นไรมันจะได้หลายๆคนของกล้องตรงนู้นก็ได้
อะไรครับ
ของปวงชนเป็นหน้าที่ของเราทุกคนเราทุกคน เราจะปกครอง วิสัยทัศน์กว้างไกล เต็มใจให้บริการ ประสิทธิภาพประสิทธิผลจากการงานให้ประทับ
ไฟไหม้ประมาณกี่โมงครับ
เที่ยง 40ประมาณครับ
ประมาณเที่ยง 40เนาะ
ครับประมาณ
มีใครอยู่ในบ้านไหม
มีอยู่กัน4คนครับมันช่วงที่เกิดเหตุครับ
อ๋อแต่เราก็ไม่รับอันตรายเนาะ
ไม่มีใครรับมีหลานได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยครับ ไฟมันหยดใส่ครับ
ครับผม
ครับ
นายณัฐวุฒิ คลาดสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิกกำนันสมบัติทีสูงเนินกำนันตำบลกุดจิกนะครับก็พา นายไพฑูรย์ มหาชื่นใจนายอำเภอสูงเนินขึ้นดูบ้านที่เกิดเหตุครับ สอบถามความเสียหายกับท่านนายกนะครับ พื้นที่บ้านที่ ประสบอัคคีภัยนะครับไฟไหม้นะครับที่บ้าน มะขามนะครับตำบลกุดจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ แอดมินขอยืนไกลๆนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ <laughs> ท่านนายกครับความเสียหายนี่ประมาณเท่าไหร่ครับท่านครับ
ตอนนี้เบื้องต้นนะครับทางในส่วนของงานป้องกันแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้มาประเมินเมื่อเช้าก็ประมาณ 90% ของทั้งหมดนะครับแต่ว่ายังคำนวณเป็นตัวเลขยังไม่ได้
เรานี่มีการช่วยเหลือเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ก็เบื้องต้นในวันแรกเราก็มอบอุปโภคบริโภคครับแล้วก็มาช่วยในเรื่องของการที่ดูแลนะครับดูแลเบื้องต้นมากางเต็นท์นะครับแต่ในส่วนของเรื่องที่จะช่วยเหลือที่เป็นเงินเยียวยาอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวก็ จะผ่านกระบวนการของคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมขอบคุณมากครับ
วิสัยทัศน์กว้างไกล เต็มใจให้บริการ ประสิทธิภาพประสิทธิผลจากการงานให้ประทับใจไปนานเพราะเรารักงานองค์การปกครอง
เราจะได้เข้าใจว่าวิธีการจะ ขอกำลังเสริมในการมา คือถ้ามาทัน
เป็นหน้าที่ของเราทุกคนเพราะเราคือคนกรมการปกครอง
ขอเป็นกำลังใจเด้อสู้เด้อ ขอเป็นกำลังใจ เด้อสู้เด้อ ขอเป็นกำลังใจ เด้อสู้เด้อ